ไจ้เฟิง พระบิดาของจักรพรรดิผู่อี๋ ไจ้เฟิง ประสูติเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เป็นพระโอรสพระองค์ที่ห้าของเจ้าชายอี้เซฺวียนกับพระชายาหลิว พระองค์เป็นพระอนุชาต่างพระชนนีของจักรพรรดิกวังซวี่และเป็นพระบิดาของจักรพรรดิผู่อี๋ พระองค์มีชายาคือ พระชายาเอกยั่วหลันจากสกุลกัวเอ๋อเจีย และพระชายาจากสกุลเติ้งเจีย มีพระโอรสคือเจ้าชายผู่อี๋ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิ พระโอรสของพระชายาเอกยั่วหรันสกุลกัวเอ๋อเจีย เจ้าชายผู่เจีย พระโอรสของพระชายาเอกยั่วหลัน เจ้าชายผู่ฉี พระโอรสของชายาสกุลเติ้งเจีย และเจ้าชายผู่เริ่น พระโอรสของพระชายาสกุลเติ้งเจีย ไจ้เฟิง สวรรคตเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิริอายุได้ หกสิบเจ็ด ปี